สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้มีประเด็นสุขภาพเกี่ยวกับโรคไตมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ทุกวันนี้นะคะ พบว่ามีคนป่วยเป็นโรคไตเพิ่มมากขึ้นค่ะ และโรคนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นภัยเงียบ เพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อมีปัญหาหนักหรือว่ามีอาการหนักแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการป้องกันไว้ก่อนถือว่าดีที่สุดค่ะ แต่จะมีวิธีการป้องกันยังไง จับมาคุยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปขอคำแนะนำจากคุณหมอวรางคณาพิชัยวงศ์นายแพทย์ทรงคุณวุฒิจากโรงพยาบาลราชวิถีกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ วันนี้อยากมาขอความรู้จากคุณหมอในเรื่องของโรคไตค่ะ อยากทราบว่าโรคไตเนี่ยเป็นได้ทุกคนไหมคะ หรือว่ามีกลุ่มเสี่ยงไหนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าโรคไตไม่ได้เป็นกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกวัยทุกอายุสามารถเป็นโรคไตได้
ค่ะ
นะคะ โดยที่เนื่องจากว่าโรคไตเนี่ยมีสาเหตุสำคัญก็คือโรคเบาหวาน แล้วก็โรคความดันโลหิตสูงเพราะฉะนั้น2โรคนี้ค่ะก็จะเป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสำหรับการเกิดโรคไต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเบาหวานหรือว่าเป็นความดันโลหิตสูง กลุ่มนี้ค่ะก็ต้องไปทำการตรวจไตหรือว่าตรวจปัสสาวะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนอกจากเบาหวานความดันโลหิตสูงก็มีผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า 60 ขึ้นไป
ค่ะ
หรือว่าคนที่มีโรคร่วมเยอะๆ โรคหัวใจนะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่าง เช่นชอบซื้อยาโน่นนี่นั่นทานเป็นประจำ โดยเฉพาะยาชุดหรือยาแก้ปวด อันนี้ค่ะก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคไตได้บ่อยกว่าคนอื่นค่ะ
แล้วพฤติกรรมการรับประทานอาหารล่ะคะคุณหมอมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะก็ต้องเรียนค่ะว่า
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานนะคะว่ามีพื้นฐานโรคเดิมคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
เช่นถ้าคนเป็นเบาหวานแน่นอนค่ะอาหารที่มีรสหวานมี
ค่ะ
แป้งผสมอยู่มากที่จะทำให้น้ำตาลสูงอันนี้ค่ะก็จะทำให้การควบคุมเบาหวานไม่ดีแล้วก็เป็นค่าไต ที่ไม่ดี
ค่ะ
ตามมานะคะในขณะเดียวกันถ้าเป็นความดันโลหิตสูงค่ะอาหารที่เค็มมากๆหรือว่ามีรสเค็มนะคะก็จะทำให้ความดันเนี่ยควบคุมได้ยากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าอาหารอะไรที่กินแล้วเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตอาจจะไม่สามารถระบุแบบนั้นได้เพียงแต่ว่าแต่ละโรคเนี่ยก็มีความจำเพาะที่แตกต่างกันแต่ยังไงก็ตามค่ะก็จะมีคนที่เป็นโรคไตไปแล้วนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไตเนี่ยมีทั้งหมด5ระยะด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ระยะที่1 2 3 4โดยทั่วไปก็อาจจะยังมีชีวิต ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนคนปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไตระยะที่5ที่มีการทำงานของไตลดลงจนถึงระดับที่กำลังจะต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตช่วงนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นต้องควบคุมอาหารบางชนิด
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่คุณหมอแนะนำแต่โดยทั่วไปก็ต้องโดยรวมก็ต้องดูว่าเป็นเบาหวานไหมเป็นความดันไหม ก็ถ้าพฤติกรรมกินเค็มเยอะๆนะคะ หรือว่าชอบกินของหวานทั้งๆที่เป็นเบาหวาน อันนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไตได้ค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้เราสามารถตรวจหาความเสี่ยงก่อนที่จะเป็นโรคไตได้ไหมคะคุณหมอ
แน่นอนค่ะ โรคไตเป็นโรคที่ต้องตรวจนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจเราจะไม่เคยทราบเลยค่ะว่าค่าไตหรือว่าค่าการทำงานของไตเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่แนะนำก็คือทำได้ด้วยการตรวจเลือด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตรวจปัสสาวะ การตรวจเลือดเนี่ยค่ะมีจุดประสงค์ในการหาค่าการทำงานของไต โดยที่จะมีค่าแลบอยู่ 2 ตัวที่ควรจะสนใจก็คือค่าครีเอตินีน
ค่ะ ค่ะ
กับค่า eGFR หรือว่าอัตราการกรองของไต
ค่ะ
โดยทั่วไปเราก็หวังที่จะให้อัตราการกรองของไตเนี่ยมีค่าสูงๆนะคะ ก็คือยิ่งสูงก็ยิ่งดีละค่ะ แต่ส่วนในเรื่องของการตรวจปัสสาวะ สิ่งที่เรามองหาก็คือไข่ขาวที่รั่วในปัสสาวะนะคะ
ค่ะ
เราควรจะตรวจทั้งเลือดทั้งปัสสาวะเพื่อหาความเสี่ยงในการเกิดโรคไต แล้วก็ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลาเราไปตรวจเลือดหรือว่าไปพบแพทย์เนี่ยเราควรจะถามแพทย์ว่าตอนนี้เนี่ยค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้ค่ะก็อยากจะเป็นคำถามที่อยากจะให้ทุกๆคนถามไว้กับตัว
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราไปถามเนี่ย เวลาเราไปถามว่าใครเป็นเบาหวานบ้าง ใครเป็นความดันบ้าง ทุกคนจะตอบได้หมดค่ะว่าเป็นหรือไม่เป็น
ค่ะ
แต่พอมาถามว่าเป็นโรคไตหรือเปล่า ทุกคนเริ่มไม่แน่ใจ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เวลาไปตรวจเลือดแล้วต้องให้ความสำคัญว่าหลังจากตรวจเลือดแล้วค่าอัตราการกรองของไตหรือว่า eGFR ของท่านเนี่ยเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไตแล้วค่ะคุณหมอจะมีวิธีการดูแลตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องเรียนค่ะว่าถ้าเป็นโรคไตนะคะ ก็ต้อง ถามคุณหมอเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
การทำงานของไตอยู่ที่ระยะไหน เพราะว่าแต่ละระยะก็ต้องนำเรียนเลยว่ามีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นระยะทั่วๆไป เช่นระยะ 1 2 3 หรือว่า 4 ต้นๆ ก็เป็นเหมือนคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นระยะ 5 การดูแลก็จะแยกแล้วก็แตกต่างออกไป
ค่ะ
โดยทั่วไปก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่อยากจะเป็นโรคไตเลยนะคะ สิ่งที่ต้องปฏิบัติก็คือว่า 1 ก็ทราบค่าไตแล้ว หาโรคร่วม หาความเสี่ยง หรือโอกาสที่จะทำให้ค่าไตลดลงนะคะ สิ่งที่ต้องแนะนำก็คือว่าก็ทำชีวิตให้พฤติกรรมสุขภาพให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ
เน้นในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ทานเค็มนะคะลดการกินเค็ม
ค่ะ
เน้นในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายถ้าง่ายๆค่ะ ก็เดินอย่างมากก็จับเวลาไปนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเราว่าควรจะออกประมาณ 150 นาทีต่อสัปดาห์
ค่ะ
ก็นับไปค่ะ แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามดื่มน้ำ น้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เนื่องจากว่าบางคน เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในประเทศเขตร้อน บางทีเราอาจจะอยู่ในห้องแอร์ แล้วเราอาจจะลืมดื่มน้ำค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องฝึกนิสัยในการดื่มน้ำให้ได้ประมาณวันละ 1.5 ลิตรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปเราก็คิดว่าเราน่าจะกินเกินหรือว่ากินพอ แต่ว่าคนกินน้อยเนี่ยก็จะรู้ตัวว่ากินน้ำน้อย
ค่ะ
ก็พยายามที่จะตวงนะคะว่าให้ทานได้ 1.5 ลิตรต่อวัน ซึ่งก็จะถือว่าจะทำให้การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายนั้นดีนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังควรจะระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยา ซึ่งการใช้ยาค่ะ ถ้าเป็นยาที่เราจำเป็นจะต้องรักษาโรคพื้นฐานที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็มีความจำเป็นก็ต้องทานภายใต้การดูแลของแพทย์ แต่ยาที่ท่านไปซื้อเองโดยที่ไม่ทราบสรรพคุณที่ชัดเจน
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มยาชุดนะคะที่มาเป็น10 เม็ดเลย หรือว่าเป็นยาแก้ปวดที่มักจะต้องใช้ยาแก้ปวดอยู่เสมอๆ อันนี้ค่ะท่านควรระวัง แล้วก็ท่านควรจะถามแพทย์ทุกครั้งที่ท่านจะใช้ยา โดยเฉพาะถ้าท่านที่มีไตเสื่อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ายาพวกนี้ค่ะบางชนิดขับออกฤทธิ์ที่ไต เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ไตมีค่าการทำงานผิดปกติได้ในช่วงหนึ่ง ถ้าท่านมีความจำเป็นต้องใช้ ท่านก็ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ
ทราบมาว่าคนที่ป่วยเป็นโรคไตค่ะคุณหมอจะทราบว่าตัวเองป่วยเนี่ยก็ต่อเมื่อมีอาการหนักแล้วเลยอยากทราบว่าอาการแบบไหนหรือว่าสัญญาณแบบไหนคะที่บ่งบอกว่าตอนนี้เราเป็นโรคไตคะคุณหมอ
ก็ต้องเรียนค่ะว่าอาการของโรคไตมีความหลากหลายนะคะ ก็ไม่ได้จำเพาะนะคะ แล้วโดยทั่วไปถ้าไม่ไตวายระยะสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็อาจจะยังรู้สึกว่ามีชีวิตประจำวันทำได้ตามปกติเลยนะคะ ก็เลยต้องนำเรียนว่ามันจะต้องใช้คำว่าสัญญาณเตือนโรคไตนะคะ
ค่ะ
เอาง่ายๆค่ะ ถ้าท่านมีปัสสาวะที่ผิดปกติ เช่นปัสสาวะมีฟอง
ค่ะ
ปัสสาวะเป็นเลือด จริงๆ อันนี้ท่านไปโรงพยาบาลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าสมมุติว่าหนังตาเริ่มบวม มีคนทักว่าตาบวม ขาบวม
ค่ะ
ปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆนะคะ ปวดหลัง ปวดบั้นเอวนะคะ ปัสสาวะมีกรวดเม็ดสวดทราย อันนี้ท่านก็ไปโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ต้องนำเรียนจริงๆค่ะ เนื่องจากว่าสมมุติว่าถ้าบอกว่าโรคไตเป็นโรคเบาหวานความดันทุกคนก็เป็นกันอยู่แล้ว อาการก็ไม่ได้ชัดเจนอะไร ยกเว้นถ้าท่านเป็นโรคเฉพาะสำหรับโรคไตจริงๆ ที่จะมาด้วยอาการบวม ปัสสาวะมีฟอง แบบนี้ค่ะก็อาจจะต้องมาตรวจนะคะ ถึงจะทราบว่าเป็นโรคแบบจำเพาะที่เกิดจากโรคไตหรือเปล่า โรคไตมันก็เลยไม่มีอาการ ก็เลยจำเป็นค่ะ ที่จะต้องอาศัยการตรวจเลือด แล้วก็ตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาโรคค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคไตแล้วคะคุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำในเรื่องของอาหารที่ผู้ป่วยสามารถรับประทานได้หรือว่าควรที่จะเลี่ยงคะคุณหมอ
โอเคค่ะ ต้องเรียนค่ะว่าจริงๆโดยทั่วไปนะคะ ถ้าคนที่มีความเสี่ยงสำหรับการเป็นโรคไต อันนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องแนะนำนะคะ
ค่ะ
ก็อาหารพฤติกรรมอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คืออาหารรสเค็มนะคะเพราะว่าถามว่ากินเค็มเยอะๆเนี่ยเป็นโรคไตจริงไหม
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้สามารถอธิบายกันได้โดยตรง แต่ว่ามันจะอธิบายการผ่านทางเรื่องของการที่ทำให้ความดันสูงขึ้น
ค่ะ
เวลาถ้าเราทานเค็มมากขึ้นแน่นอนค่ะ การว่าคำว่าไตทำงานหนักขึ้นนั่นหมายถึงไตก็มีหน้าที่ควบคุมความดันโลหิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งกินเค็มความดันยิ่งสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
การที่ความดันสูงขึ้นก็ยิ่งทำให้เป็นโรคไตมากขึ้น โดยทั่วไปก็จะต้องบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารเค็ม แต่ว่าเวลาเราพูดถึงอาหารเค็มเนี่ยในประเทศเราก็มีการใช้น้ำปลากันเยอะนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ ก็ทราบแหละไม่ใส่น้ำปลาหรือว่าไม่ทานน้ำปลาพริก แต่ว่าบางอย่างมันแทรกอยู่ในสารอื่นๆที่เราอาจจะมองไม่เห็น เช่น สารปรุงรสอื่นๆนะคะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งกะปิ ซึ่งเราก็กินกันเยอะนะคะ น้ำพริกกะปิก็ทานกันเยอะเลย
ค่ะ
ทีนี้ก็บางอย่างมันก็จะสอดแทรกค่ะ กลับไปกับอาหารแปรรูป
ค่ะ
หรือบางอย่างค่ะ เราทานจนเราไม่รู้สึกว่าอันนี้คืออาหารเค็ม เช่น พวกแกงเผ็ดต่างๆ
ค่ะ
เวลาเราทำเครื่องปรุง เราก็เตรียมเครื่องปรุง เครื่องแกงพวกนี้เราก็จะใส่เกลืออยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาเราทานแบบนี้เราจะไม่รู้สึกเลยค่ะ เพราะลิ้นเราคุ้นชินกับความเค็มนะคะ โดยทั่วไปก็ต้องบอกว่าถ้าการลดเค็มจริงๆ หมอก็ต้องบอกว่าตามที่การรณรงค์นะคะ ลดปรุง ลดซด ลดซุป
ค่ะ
ต่างๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญวันนี้ก็ลองเอาน้ำปลาพริกออกไปจากเมนูก่อนอันนี้ก็น่าจะง่ายที่สุดค่ะ
อืม ค่ะค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณหมอย้ำถึงความสำคัญของการตรวจหาความเสี่ยงโรคไตตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ
โรคไตเป็นโรคที่สำคัญนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยก็เจอได้บ่อยนะคะ มักจะต้องถามทุกๆคนค่ะว่าวันนี้คุณเป็นโรคไตหรือเปล่านะคะ แต่ว่าการที่จะทราบว่าเราเป็นโรคไตหรือไม่นั้นจำเป็นต้องได้รับการตรวจเลือด แล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะ แล้วก็ดูว่าค่าอัตราการกรองของไตเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วว่าไตเนี่ย ปัสสาวะมีไข่ขาวปนด้วยหรือเปล่านะคะ อันนั้นก็อยากจะฝากบอกไว้ค่ะ ให้ถามทุกๆคน คนข้างตัวนะคะ ว่าวันนี้ไตคุณยังโอเคอยู่หรือเปล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักไตให้ลดเค็มดื่มน้ำให้เพียงพอระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยาและหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะอย่าลืมเลยนะคะไปตรวจหาความเสี่ยงโรคไตด้วยค่ะก่อนที่พรุ่งนี้จะไม่มีไตให้เราดูแลด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสวัสดีค่ะ